สวัสดีครับ วันนี้ผมมีดาวไลท์ แอล อี ดี มานำเสนอทั้งหมด สอง แบบครับ ก็คือ แอล อี ดี Downlight Panel ฝังฝ้ารุ่น DLUX แบบหน้ากลมและหน้าเหลี่ยม รูปทรงทันสมัยมีน้ำหนักเบา และมีขนาดบางพิเศษเพียง แปด มิลลิเมตร ขอบด้านข้างโคมทำมาจากอลูมิเนียม แข็งแรงทนทานไม่เป็นสนิมครับ ตัวโคมมีสปริงคลิปสำหรับการติดตั้งกับฝ้า สะดวกต่อการติดตั้งมากๆเลยครับ มีให้เลือกทั้งแสง Daylight Cool White และ Warm White ครับ ค่าความสว่าง หนึ่งร้อย ลูเมนต่อวัตต์ มีอายุการใช้งานได้ยาวนานถึง สามหมื่น ชั่วโมง ตัวต่อไฟแข็งแรง ล็อกสนิทไม่มีหลุด และมีตัวล็อกสายไฟด้านหลัง ทำให้สายไฟไม่หลุดง่ายครับ มีให้เลือก สี่ ขนาดด้วยกันครับ หก วัตต์ขนาด สี่ นิ้ว เก้า วัตต์ขนาด ห้า นิ้ว สอง วัตต์ขนาด หก นิ้ว และ สิบแปด วัตต์ขนาด แปด นิ้วครับ ไลตั้น สว่างมั่นใจ ใส่ใจทุกวัตต์